ครับ ผมช่องลุงเดียนะครับ ถึงทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม <laughs> เด็กๆ นั่นครับ เอาขนมมาเด็กๆ กิน <laughs> ดีดี โดโด้ นู่นเสี่ยโด กินอยู่ครับ นี่ดีดีเดินบ่าวโทนมาแล้วครับ ซื้ออาหารแพะนะครับผม ไปธุระในเมืองนะ แล้วก็แวะไปซื้ออาหารให้ลูกสาวนะครับผม ได้ป่ะ โอ้ย
งานยังไง ข้าวสารคนดิ
โอ้โห อันนี้เป็นข้าวครับ <laughs> ไม่ใช่อาหารแพะ ไม่ใช่อาหารสองสาวน้อยนะครับ ข้าวสารคนนี่แหละครับ <laughs> เอาครับ นะ ซุ้มนี้ก็ต้อนรับแขกกันไปนะครับ FC เอาครับ เดี๋ยวไปดูลูกชายดีดีแป๊บนะครับ ดุกดิกแป๊บนะครับ ดีดีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตะกี้ ตะกี้ลุงเดียก็ไปปิดปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูครับ FC นี่คือ FC ดูหลักฐานก่อนนะครับ เต็มน้ำพุนะครับ ล้นเต็มพอดี น้ำพุพอดี เห็นไหมครับผม บางอันก็ล้น บางอันก็เห็นไหม นี่เป็นหลักฐานนะครับผม เรามาดูกันครับพรุ่งนี้ว่าจะลดสักเท่าไหร่ เพราะมันหน้าร้อนครับ ช่วงนี้หน้าแล้ง ครับ มาดูกันครับ FC เสียงลูกชายป้านางฟิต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 แล้วครับผม เดี๋ยวปิดปั๊มแล้วนะ เดี๋ยวแดดร่มๆ ครับ เดี๋ยวก็ค่อยเก็บต่อครับผม นี่ร้อน ยังร้อนอยู่เลยครับ บ่าย 3 กว่าแล้วครับ โอเคนะครับ FC ดูเป็นหลักฐานนะครับ ว่าสูบปั๊มเต็ม <laughs> ถึงน้ำพุของที่บ่าวโทนทำไว้นะครับ <laughs> ลูกชายหิวอ่ะ นี่ นี่ นี่หิวอ่ะ โอ้ย หิว หิว ตะกี้ลุงเดียให้ไปอันหนึ่งแล้วครับ ก่อนเพื่อน ไม่พอ โอเคครับผม เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้ ลูกชายหิวครับ เอาตามไปก่อนนี่ เออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว นั่งก่อนเร็ว คอย คอย ไปนั่งคอยดีก่อนเร็ว ถอยไปนั่งคอยดีก่อนเร็ว ไปนั่งคอยดีก่อน อย่าโวยวาย นั่งคอย นั่ง นั่งเร็ว <laughs> โอ้นั่งคอยเร็ว นั่งให้ดีก่อนเร็วไปนั่งให้ดีก่อน ให้เรียบร้อยไปเร็วไป นั่งให้เรียบร้อยเร็ว นั่งให้เรียบร้อยก่อนเร็ว อย่าโวยวายนะ ถ้าโวยวายไม่ให้กิน นั่งเร็ว นั่งคอย นั่งคอย นั่งคอยก่อนเร็วน้องนั่งคอยก่อน นั่งคอยก่อน ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องโวยวาย ดีดี้ยังไม่โวยวายเลยอะน้องจะโวยวายทำไม อย่าโวยวายเร็วไปนั่งให้ดีเร็ว จะกินไหมถ้ากินไปนั่งให้ดี นั่งคอย นั่งคอย ไม่ต้องสะกิดนี่ นั่ง นั่งก่อนเร็ว น่ารักโอเค อ้าวไป <laughs> ต้องแบบนี้ครับโวยวาย ไม่ได้ดังใจโวยวายครับ เป็นอาหารสำหรับน้องหมานะครับผม บริหารฟันไปด้วยนะครับแต่ก็กัดฟันไปด้วยแล้วก็กินเล่นไปด้วย <laughs> โวยวายครับ ไม่ได้ดังใจถึงโวยวาย <laughs> ต่อไม่ได้ดังใจโวยวาย เอาเนี่ยกินให้ดีตะกี้ก็ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งอัน ก่อนเพื่อนกับประว่าตุ้งอาหารอยู่ไกลเข้าครับผมลุงเดียก็เลยให้เขาก่อนหนึ่งชิ้นดีดีซองโดโดซองนะครับทีนี้ลูกชายสุดหล่อซ้ำลุงเดียหยิบมาอันเดียวนั่นแหละครับ แต่ว่าพอดีมันเป็นสองอันติดกันก็เลยได้เป็นซองครับทีแรกกะว่าให้คนละสองอันสองอันครับนี่พอดีชิ้นหนึ่งมันมาติดกันใช่ไหมครับ เป็นสองอัน ก็เลยอ่ะเอามาให้เขา <laughs> เกี่ยวยำยำยำนี่ปอกก่อนดิปอกก่อนนิดดิให้มาให้มานี่ก่อนนิดนานเอาลูกโป่งนั่น <laughs> ก่อนนิดดิกินนิดกันนิดเดียวก็กินนิดเดียวนานเห็นไหมนี่เห็นไหมออกลูกโป่งทันทีเห็นไหมเห็นไหมมาเร็วนี่ก็กินนิดกันนี่โอ้โหดูมาจับดูให้ก้อนนิดเดียวนี่เร็วเร็วนะก้อนกินกันนี่นะกินนั่นกันนะนี่นะ <laughs> ป้าอ่านวิ่งนี่ทันทีอ๋ออันตะเกียก็เปิดสารคดีก็ดูปักแล้วครับผมก็บ่ได้ฟังเสียงกันนะครับ แต่เผอิญลุงเดียไม่ได้ถ่ายคลิปครับพอดีป้านางคุยโทรศัพท์คุยธุระอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เราก็นอนฟังอยู่พักแล้วครับสารคดีกับฟังเสียงพวกสัตว์ตัวไปนี่ครับ ร่อยไหมร่อยไหมก่อนนิดเดียวก่อนนิดนิดเดียว ก่อนนิดเดียวเฮ้ยแต่นิดเดียวนะ <laughs> กี่ที เห็นไหม ตะกี้นี่ก็เราได้ทำทุกอย่าง ตั้งจับมือตั้งหนังตั้งสะกิด พอได้ไปแล้วเราข้อนิดก็ไม่ได้เดี๋ยวข้อนิดพอข้อนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยว <laughs> เรื่องดีๆโวยวายเลย มันร้อนครับป้าออกไปไหนไม่ได้ครับผมร้อนในบ่ายสามเนี่ยสามกว่าเลย ร้อนเกินครับข้างนอกแต่ก็มีลมพัดครับผมจะอยู่ในร่มก็ไม่ร้อนแต่ใดครับ นะ กินด้วยไหมด้วยไหม นี่อ่ะด้วยไหม หมูดวงดีกับตายสามชิ้นเพราะมันติดกันครับผมตะกี้ลุงเดียหยิบมาอันนึงครับแต่ว่ามันติด สองชิ้นมันติดกันครับ <laughs> หยับหยับหยับดู ก็ให้บริหารฟันด้วยน้อง นี่คงจะไม่บริหารฟันแล้วครับกันกินแบบนี้ <laughs> จับจับจับเสียงกินไม่ใช่ลูกหมาแล้วครับลูกหมูแล้วครับนี่ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับทีมหลังบ้าน ก็ฝากติดตามดู คลิปย้อนหลังอะไรให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม ทีมหลังบ้านแนะนำแล้วก็อย่าลืมเพจนะครับผม เล็กๆน้อยๆกับเพจกับลุงเดียก็อัพให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหวัดดีครับผม